สวัสดีครับพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์กับช่องโชคดีมีช่าง Channel นะครับก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับในส่วนของวันนี้ปัญหาที่เราจะนำเสนอก็ยังคงอยู่ที่เครื่องเบนซิน4จังหวะนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง GX390 หรือที่เขาเรียกบ้านๆว่า13แรงนั่นแหละครับตัวนี้คือควันขาวออกทางท่อไอเสียนะครับเวลาเราเร่ง หรือว่าเราปล่อยไว้นะควันจะออกเยอะมากครับดูตามรูปเลยครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีแก้ไขกันนะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ มาเรามาเริ่มถอดกันเลยนะครับเราจะถอดเริ่มจากที่กรองอากาศคาร์บูเรเตอร์ฝาครอบเครื่องถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ฝาครอบข้างฝั่งไอ้มูเล่นะครับที่มีน็อตอยู่7ตัวนะครับเราจะถอดออกนะครับที่จริงเราจะถอดแค่นั้นแล้วก็ถอดฝาครอบวาล์วข้างบนออกนะครับแล้วก็สามารถเอาลูกสูบออกมาได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือผมจะถอดออกหมดเลยผมจะถอดพวกจานไฟอะไรด้วยครับผมจะเอามาเช็คพวกข้อเหวี่ยงว่าเป็นรอยเป็นร่องแบบสึกอะไรหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะไปถอดกันตามรูปกันเลยนะครับอ๋อผมจะบอกก็ได้ครับตัวนี้ปัญหาน่าจะเกิดจากไอแหวนลูกสูบ หลวมนะครับทำให้ควันออกได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขอเวลาไปถอดก่อนตามรูปเลยนะครับ โอเคนะครับพอถอดออกมาหน้าตาข้างในเครื่องก็จะประมาณนี้แหละครับตามรูปเลยครับลองดูสังเกตดูนะครับมันจะมีพวก mark พวกอะไรอยู่นะครับดูให้ดีๆนะครับ ก็หลังจากที่เราถอดพวกฝาครอบแล้วก็ถอดเฟืองพวกเฟืองต่างๆออกแล้วก็พวกก้านสูบลูกสูบออกมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับล้างด้วยน้ำมันเบนซินล้างแท้งเครื่องล้างพวกลูกสูบพวกก้านสูบนะครับ เพื่อขจัดคราบน้ำมันเครื่องเดิมออกแล้วหลังจากนั้นเราก็ลองเอาแหวนเดิมนะครับมาวัดดูนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะห่างมากนะครับนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ควันออกทางท่อไอเสียนะครับควันขาวนะครับ เนี่ยดู2ตัวนะครับห่างค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับชุดแหวนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ก็ในส่วนของการประกอบเครื่องนะครับก็จะมีการใส่ลูกสูบใส่ก้านใส่เฟืองต่างๆเข้าไปนะครับตามคลิปวิดีโอเลยนะครับแต่ว่าถ้าท่านไหนสนใจที่แบบว่าอยากจะดูแบบละเอียดเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไม่ใช่แปะลิงก์แปะไอคลิปวิดีโอเก่าๆไว้ที่ท้ายๆไอคลิปนี้นะครับก็ลองหาชมกันดูได้นะครับ ก็ในส่วนคลิปนี้ผมก็จะไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับการประกอบเท่าไหร่นะครับก็จะให้เน้นกับว่าไอ ที่ควันขาวมันออกอะเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ก็ดูกันไปตามคลิปวิดีโอเลยนะครับสำหรับการประกอบ ก็หลังจากที่เราประกอบฝาครอบเสื้อสูบตัวบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่พวกก้านกระทุ้งอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการตั้งวาล์วนะครับ ตั้งวาล์วเสร็จก็เดี๋ยวเราจะไปลองเครื่องกันเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราตั้งวาล์วอะไรเรียบร้อยแล้วประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทดลองสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับ ว่าจะติดได้ดี สมรรถภาพจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ในส่วนของใครที่สนใจอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับ ขอขายของหน่อยนะครับ ใครที่สนใจอะไร GX390 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกสูบแข้งเครื่อง ส่วนไหนก็ตามนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ Line ID ไว้ให้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเครื่องกันก่อนนะครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบกรองอากาศอะไรเข้าไปในเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาลองสตาร์ทดูกันอีกทีนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปเท่านี้นะครับ ก็พบเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ กับโชคดีมีช่าง Channel ในส่วนของวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม